คู่ที่สองยกที่หนึ่ง
ไผ่ดิ้นไผ่อยู่
จะซ้อกันแถมละเนอเดือดให้หน่อย ลอน ขอสวัสดีและพี่น้องตั้งหลายตึงยิงตึงใจตึงคนเฒ่าคนแก่ตึงบ่าว่าพ่อตึงบ่าว่าแม่ท่านผู้มีอาวุโสสูง
จากสมใจวันนี้มาลวกเนอ
เอาลวกไว้ก่อน
<laughs> ติดอ่อนมืออ่อนไว้
น้อมไว้ขอสวัสดีละพี่น้องตั้งหลายจ้างซอยิงใจขอกับคาราวะจะขอหับใจไปตามฐานะสันในบ้านเฮาละมันจะดีจะงามกินนะเข้าตอนละเฮามาซออุ่นเครื่องบทมาก้อยเลื่อนวันเล่นกันนะบนธรรม หวังว่าพี่น้องคนฟังเปิ้นบัลลังจะว่าอย่างที่นั่งซอยืนซอง
บ้านเฮาเปิ้นใจดีไอ้เหย
ครับ
ป้อเลี้ยงแม่เลี้ยงละล้อน่ะ
กินนะเข้าตอนมานั่งบนเวทีขอสวัสดีละพี่น้องตั้งหลาย
เซ้ย
เจ้าบ้านกินข้าวตอนมาเดือดกันสาวสาวคนเฮาเปิ้นก็ถามหาว่าจ้างซอก็เมื่อใดก็จะมาพอพี่น้องศรัทธาถ้าฟังว่าแต่เจ้า ต้องไอ้ปอเป็นก้างเป็นจวงกำลังไปกินน้ำกำลังไปกินข้าวหมูจ้างปีกำลังซ้อกินเหล้าห้องกันเป็นคิงนะเป็นฮักเอาแม่ยิงอันนักก็ซ้ำให้กินนะเข้าตอนมาขีดคิ้วเขียนตาเอากระจกมาแยงเปียกแป้งมาตาขีดคิ้วเขียนตาก็จนพองอลองงอง ฉะนั้นละกาโนเปิ้นมาท่าฟังโซปุ่นยอมเพยอม
นักกะ
นี่ละน้อง น้อง หลาย
มันฮ้อนอยู่ไอ้เหย
ๆ
ขนาดแค่นั่งอยู่ในเต็นท์ยังนั่งดูได้นะกะ
เย็นไหนอยู่หันเนาะ
สุดยอด เจ้า
นายมด มีการก็มีงานวันนี้จ้างซอจ้างปีลูกมานั่งอาการทำเพื่อกิ่งกางก้อยแปลงใจบ้านแปลงใจหวานละแปลงใจตอม วันนี้ก้อยเป็นอาการเองเปลี่ยนกันบรรเลงเปลี่ยนกันครับกล่อม นี่ละน้อง น้อง ละนาย
จัดได้จะดีกับซอม่วน
เอามันหมดเลย แล้วแล้วเนื้อแม่มัน
อ๋อแล้วล่ะไอ้แรกแม่มานี่อะไรแม่เอ่ย
เจ้า
นาย วันนี้เป็นก็วันดอกไม้บานเปิ้นว่ากินตันของพี่น้องจะเกิดวันนี้วันดีใส่สีล้ำเลิศจะเป็นบอกเกิดสมบัติมหาศาล วันนี้วันดีเอ่ย
แอนเล่ประจ้างว่าก่อย
น้องใหม่กินข้าวตอนลงมานั่งกลางหามอีน้องกินการจ้องจะยกมือกราบนมัสการแถวตั้งเจ้าอาวาสขอยกมือกราบจุตนจุองค์ความสว่างดีเหลือความมืดก็เฮาหวานพืชก็ยังหวังผลหวังเอาภาละและอานิสงส์จากซอสองคนจะขอก้มกราบน้อง
สาธุ สันใดมันจะดีก็เอาแม่อาจมว่าเจ้าเนอะ
แม่อาจารย์ว่ะ
อาจารย์ เอาก็ก้ามไป
จะตีอ่อนมืออ่อนทุกคนเอ็นดู พระศาสนาก็เป็นเรื่องสำคัญกินกินตานตานมันตึงบาสุนให้ หนุ่มภาวนาชั่วธรรมนี่ก็มีใจสะอาดเป็นพระโอวาทของพระสัทธาหมู่เฮาเจ้าพุทธก็คนน้อมนำมาไว้เป็นนาวามัคคาไต่เต้า บุญกุศลจะเป็นห้องเป็นเงาชีวิตของเฮาจะพ้นความโศกเศร้าพระพุทธพระธรรมพระสังฆเจ้าอารมณ์เข้าเป็นแก้ว สัตไตรเป็นคนไทยถือศาสนาพุทธเป็นสิ่งสูงสุดเป็นที่พึ่งใจใจมีส่วนประกอบตึงภายนอกภายในกายวาจาใจตึงนุ่มตึงเฮาบุญกุศลจะเป็นห้องเป็นเงาชีวิตของเฮาจะได้เจริญเหลือเก่า นี่แหละนอจังปีจังซอจะขอก้มกราบน้อง
เอาค่อยๆนะน้องเนอะ
สัตว์จะดีก็ความจางว่า
แม่นแล้ว
ในมอนพุทธธรรมสังฆวันกลวันพระบอได้มนมองพระธรรมคำสอนองค์พระบวรก่อนหลับก่อนนอนนอบน้อมกราบไหว้ ขอเจริญธรรมเพื่อปรากฏต่างตีมีแสงสว่างนี่ละน้อง น้อง ละนาย
แอนเล็กประจางว่าต่อยอีแม่
มันแจ้งลวงมาเจ้าอีแม่เหยว่ามันต้องเชอะมาขับ
ลอง ยามเมื่อพี่น้องมีการมีงานหันพันหอมตามกันอยู่ยาบยาบตัวไอ้บ่ได้หอมสักบาทว่าจะเอากำปากมาโซถวาย
สาธุ ยังแจ้งว่าจ้ะ
น้องอ้อยยามเมื่อพี่น้องละมีการมีงานหันปันหอมตามกันอยู่ยาบยาบตัวไอ้บ่ได้หอมสักบาทว่าจะเอากำปากนั้นมาฝากหอมตาล วันนี้ได้มาปะมาพบมาสลบได้มานั่งกลางถามนับเป็นนบุญกินนับเป็นนบุญตาลจ้างโซนลำปางจะขอสารกราบน้อง
นอนไม่ได้ขอลวกอีแม่เหย
มันก็เป็นนบุญกินละมันก็เป็นนบุญตานของพี่น้องวงวานสถาตั้งหลาย เจ้า บ้าน พี่น้องปนั่งฟังกันลมหัน ลาย คอ